สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวของหลิงฮันกันต่อนะครับ ในเมืองหลวงนี่มีแต่เรื่องจริง
ใช่ค่ะ คราวนี้เราจะมาตามติดชีวิตหลิงฮันช่วงบทที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กัน มีหลายฉากที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ๆ ครับ ทั้งเรื่องธุรกิจใหญ่โตที่หอสมบัติวิญญาณ แล้วก็มีงานเลี้ยงที่เอ่อดูมีลับลมคมในแปลก
อือหือ แล้วยังต้องไปช่วยเพื่อนรับมือกับญาติที่ เออค่อนข้างจะมองคนแต่เปลือกนอกอีกด้วยค่ะ
ๆ ใช่เลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาดูกันว่าหลิงฮันเขาคิดยังไง รับมือกับสถานการณ์พวกนี้ยังไงบ้าง แล้วก็ดูผู้คนรอบๆตัวเขาด้วย
ค่ะ งั้นเริ่มที่หอสมบัติวิญญาณก่อนเลยนะคะ หลิงฮันเอาโอสถเสริมรากฐานไปตั้ง เก้า เม็ด คุณภาพนี่คือแบบสุดยอดมาก ใกล้ระดับปฐพีเลย
ครับ แล้วการไปครั้งนี้ก็ทำให้เจอคนระดับสูงด้วยใช่ไหมครับ ผู้อาวุโสสามเจือปาหยุน
ใช่ค่ะ ระดับฐานจิตวิญญาณเลยนะ แต่ที่น่าทึ่งคือหลิงฮันดูไม่เกรงกลัวเลยนะคะ กลับต่อรองค่าคอมมิชชั่นซะงั้น
จริงเลยครับ ต่อรองได้ด้วย
ได้สิคะ ลดเหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง แล้วที่สำคัญคือ เขาไม่ยอมให้หอประมูลแบ่งขายโอสถทีละเม็ดด้วยนะ ยืนยันจะขายรวดเดียว เก้า เม็ดเลย
โห แสดงว่ามั่นใจในของตัวเองมาก ๆ แล้วก็อ่านเกมขาดเลยนะ ว่ามูลค่าที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน
ถูกต้องค่ะ คือเขารู้ว่าถ้าขายรวมกันหมด มันจะยิ่งดึงดูดพ่องเศรษฐีหรือตระกูลใหญ่ ๆ ได้มากกว่า
ครับ แล้วเอ่อคนที่เคยมีเรื่องกับหลิงฮันก่อนหน้านี้ฟ่านตงผิง จบยังไงนะครับ
อ๋อ ฟ่านตงผิงเหรอคะ ก็ตามเนื้อเรื่องแล้วด้วยความผิดฐานฉ้อโกงมูลค่าเยอะขนาดนั้น แม้จะเป็นนักปรุงยา ก็คงไม่รอดโทษหนักหรอกค่ะ บทเรียนเรื่องความโลภนะคะ
ชัดเจนครับ ทีนี้พอจบเรื่องธุรกิจปุ๊บ ก็มีเรื่องใหม่เข้ามาเลย งานเลี้ยงที่หอประทับใจบุปผา
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก หลิงชันไปกับลิ่วหวุยถง แล้วก็หูหนิว ตามคำเชิญของนายหญิงเอี้ยน กับลูกชายเขา เอี้ยนเทียนเจ้า
คนที่ว่ากันว่าเพิ่งฟื้นจากการหลับยาวนานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ เอี้ยนเทียนเจ้า คือภายนอกนี่ดูสุภาพ อ่อนน้อม ขี้อายนิด ๆ ด้วยซ้ำนะคะ
แต่มีแต่ใช่ไหมครับ ดูจากน้ำเสียงแล้ว
อืม มีแต่ค่ะ เพราะสัญชาตญาณของหลิงฮันกับหูนิวนี่สิคะ มันร้องเตือนเลย มันมีความรู้สึกเย็นๆ แปลกๆ ไม่น่าไว้ใจออกมาจากตัวเขา
เหมือนมีกลิ่นอายเอ่อที่เรียกว่าวิญญาณชั่วร้ายงี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันขัดแย้งกับท่าทางภายนอกมากๆ หลิงฮันก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลนี่แหละ แต่เขาก็ยังนิ่งๆ สังเกตไปก่อน
ครับ เพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรจัดจะแล้วนายหญิงเอี้ยนก็ดูรักลูกชายคนนี้มากด้วย เลยยังทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ งานเลี้ยงก็เลยจบลงแบบเออเรียบร้อยดี พร้อมกับที่หลิงฮันได้ของขวัญเป็นป้ายคำสั่งของหอประทับใจบุปผามาด้วย
อ๋อ แล้วป้ายนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์เร็วมากเลยใช่ไหมครับ
เร็วมากค่ะ วันต่อมาเลย เพื่อนเขาจินอู่จี้ มาหาถึงสถานศึกษาหูยางเลย
อ๋อ มาขอให้ช่วยจองโต๊ะที่หอประทับใจบุปผาให้หน่อย เพราะอยากจะสร้างความประทับใจให้ครอบครัวแฟนตระกูลเจียง ที่ดูถูกเขาอยู่
ค่ะ จินอู่จี้คงแบบแค่คิดว่าได้โต๊ะก็ดีใจแล้ว แต่หลิงฮันนี่สิคะ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่โต๊ะ แต่จัดลานส่วนตัวให้ได้คืนนั้นเลย
โหจินหนูจี้คงช็อกบนดีใจสุดๆ ไปเลยนะครับ มีเพื่อนดีจริง
แน่นอนค่ะ แล้วพอถึงฉากงานเลี้ยงที่ลานส่วนตัวนี่แหละค่ะ ที่เราจะได้เห็นเอ่อท่าแท้ของคน
ๆ ครับ ตอนแรกพวกญาติญาติตระกูลเจียง พ่อแม่ ป้าสองคน ลูกพี่ลูกน้องชายอีกสองคน ก็คงจะว้าวกับสถานที่น่าดู
ใช่ค่ะ ตื่นตาตื่นใจกันใหญ่เลย แต่แป๊บเดียวเท่านั้นละค่ะ ก็เริ่มออกลาย
เริ่มยังไงครับ
ก็เริ่มมองหลิงฮันแบบเหยียดเหยียดๆว่าเป็นคนบ้านนอกไม่รู้ธรรมเนียม แล้วที่แย่กว่านั้น คือลูกพี่ลูกน้องผู้ชายสองคน จางหัวเหลียนกับถงหยวนนะคะ ดันไปทำตัวไม่เหมาะสม
ทำอะไรครับ
ไปลวนลามพูดจาดูหมิ่นสาวใช้ในงานเลี้ยงเขานะสิคะ
เอาแย่มากเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แต่หลิงฮันเขาไม่ปล่อยผ่านนะคะ เขาเข้ามาจัดการเลย ควักเงินให้สาวใช้ไปตั้งหมื่นเหรียญเป็นค่าตกใจ แล้วก็บอกให้พวกเธอไปพักผ่อน
โหให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ฉลาดนะ ปกป้องคนอื่นด้วย แล้วก็ไม่ทำให้เรื่องบานปลายด้วย
ค่ะ พวกป้าป้านี่ก็คงไม่พอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะยังเข้าใจผิดว่าจินอู่จี้เป็นคนจองที่ได้อยู่ไงคะ ต้องเกรงใจ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนพวกป้าๆจะไปเห็นใครเข้าอีก
อืมอืมใช่เลยค่ะ เหลือบไปเห็นปรมาจารย์โอสถหยวนชู นักปรุงยาระดับการาขั้นกลางกำลังทานอาหารอยู่ใกล้
แล้วไงต่อครับ
ๆ ก็คิดจะเข้าไปตีสนิททำความรู้จักเลยค่ะ แบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น อยากจะไต่เต้าทางสังคมว่างั้นเถอะ จินอู่จี้ห้ามก็ไม่ฟัง
คนประเภทนี้นี่จริง ๆ เลยนะครับ มองแต่ผลประโยชน์ตัวเองจริง
นั่นสิคะ สะท้อนให้เห็นเลยว่าคนพวกนี้สนใจแต่เปลือกนอก อำนาจ ชื่อเสียง ไม่ได้สนใจคุณค่าที่แท้จริงเลย
ๆ ครับ สรุปแล้วช่วงนี้เราก็ได้เห็นหลายด้านของหลิงฮันเลยนะ ทั้งความสามารถทางธุรกิจ ความฉลาดในการเจรจา สัญชาตญาณที่เฉียบคม แล้วก็การรับมือกับคนที่เอ่อค่อนข้างน่าปวดหัว
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งปมไว้ให้เราคิดต่อด้วย เรื่องของเอี้ยนเทียนเจ้า ว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นอะไรกันแน่ ไอ้ความรู้สึกไม่น่าไว้ใจที่หลิงฮันสัมผัสได้น่ะ มันคืออะไร
นั่นสิครับ เป็นปริศนาที่น่าติดตามมาก แล้วก็เรื่องการที่หลิงฮันต้องอยู่ในสังคมที่คนส่วนใหญ่มองแต่เปลือกนอกแบบนี้ มันก็เป็นความท้าทายสำคัญของเขาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนเป็นบททดสอบว่า เขาจะยังคงรักษาความเป็นตัวเอง คุณค่าภายใน ท่ามกลางโลกที่ตัดสินคนจากภายนอกแบบนี้ได้ยังไง น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ